มา มาอีกเวทีหนึ่งธนดล ดีนะ บุ๋มว่าวันนี้ยังดีไปขึ้นเร็ว น้องนุกขึ้นทีหลัง ปายขึ้นเร็วมาก น้องนุกขึ้นทีหลังคือแบบ ค่อยยังชั่วหน่อย มันก็ยังแบบว่าดูปายก่อน แล้วค่อยมาดูน้องนุกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังแบบว่าไม่ชนกันมากอะทุกคน อืมมันลำบาก <laughs> ลำบากจริงๆ เอ็นดู เอ็นดูตัวเองเนี่ย อืม น้องๆ ไม่ต้องห่วงหน้างานคนเยอะค่ะ คนเยอะอยู่แล้ว ใน stream live ของน้องนุกถือว่าเยอะไหม ก็ ก็เยอะอยู่เนาะ อืม นั่นแหละ ก็เยอะอยู่ แต่งตัวมาอย่างหล่อค่ะวันนี้ คือแต่งตัวเดินลงจากรถกับตอนขึ้นเวที คนละแบบกันเลยอะทุกคน เออ คนละแบบกันเลยจ้ะ คนละลุคกันเลย แต่นางหล่อนางหล่อมาก นางหล่อเนาะ บัดดี้ใครก็ไม่รู้ หล่อจริงๆ
เสียงมาเสียงมาเสียงมา
ที่รักจ๋าพวกเรามาแล้วจ้า แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักใช่ไหมอู้โอ้แม่ยอดชู
อัตละวา อัตละวา
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ
อัสละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักใช่ไหมอู้โอ้แม่ยอดชู
ที่ตัวเบเบ้ที่ตัวตะละวาที่ตัวเบเบ้ที่ตัวตะละวาที่ตัวเบเบ้ที่ตัวตะละวาที่ตัวเบเบ้ สวัสดีจ้า
ลุกมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ
อัสละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ เราจึงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
อาจารย์ละวา
เอาแฟนจ้าหนุ่มมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาไกลๆ
อาจารย์ละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่เราจึงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
อาจารย์ละวา คิดถึงเบเบ้
ไอ้จ้าฮัตจ้าจ้า
คิดถึงแต่ละวาคิดถึงเบเบ้คิดถึงแต่ละวาคิดถึงเบเบ้คิดถึงแต่ละวาคิดถึงเบเบ้
ตาลาลา โยกเอ้ย ว้าว พวกเรานุกเธอดอนและลิสแลนด์มาแล้วนะครับผมทุกคนครับ ไม่ว่าจะอยู่หน้าเวทีและใน stream ไหนสนุกให้เต็มที่ ว้าว
โยกเบาในช่วงแรกพวกเราหน่อยแล้วกันนะฮะ
ลืมมานานคิดถึงก็เลยต้องมาดูเวลามาหาไม่เจอสักที รอมานานจดหมายไม่เคยจะมีรอเป็นปีไม่ฉันมาบอกสักคำเลยพอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรงอนทำไมทำไมไม่รู้คนทำรอจนเบอร์มานั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักทีว้าว
ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบายเป็นอะไรไม่บอกไม่รู้บัญชีใจเย็นๆจะได้สบายสักทีรอคนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน
ไม่สบาย Let's go มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา